สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยนะคะ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ก็ได้มีการเปิดเผยนะคะสำหรับ สี่สมาคมเข้าพบนะคะ เกี่ยวกับค่าตัดอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเอง เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ซึ่งเอกนัฏนะคะได้วางสองทางรอด ดันชาวไร่ตัดอ้อยสดย้ำนะคะ ต้องเพิ่มรายได้ให้ระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายไทย หรือว่าสอนนะคะ ก็คาดว่าฤดูการผลิตปี หกเจ็ดทับหกแปด มีผลผลิต เก้าสิบสอง ล้านตัน เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ชี้สต็อกน้ำตาลโลกสะสมค่ะ ทำราคาน้ำตาลโลก ครึ่งปีหลังของปี หกเจ็ด นี้นะคะ คงอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เซนต์ต่อปอนด์ กดราคาอ้อยในประเทศเหลือ หนึ่งพันสองร้อย บาท ซึ่งลดลง สิบห้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งนายเอกนัฏนะคะ พร้อมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ก็ได้มีการเปิดเผยหลังผู้แทน สี่ องค์กรเกษตรกรชาวไร่อ้อย ซึ่งประกอบด้วยสถาบันเกษตรกร สถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสาน สหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย สมา- สหสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย และสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย ซึ่งก็ได้มีการเข้าพบไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ เพื่อขอรับทราบถึงความคืบหน้าสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดคุณภาพดี เพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปีการผลิต หกหกทับหกเจ็ด นะคะ ทั้งนี้ตนมีข้อกังวลในการบริหารจัดการอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย และขอวางแนวทางไว้ สอง ประเด็นนะคะ ก็คือ หนึ่ง ประสิทธิภาพการผลิตน้ำตาลทราย เกษตรกรชาวไร่อ้อยต้องผลิตและก็นำส่งอ้อยสดคุณภาพดีให้กับโรงงานน้ำตาล และโรงงานน้ำตาลจะต้องปรับปรุงประสิทธิภาพได้ปริมาณตามมาตรฐาน เพื่อให้เกิดรายได้ที่มากที่สุดกับระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย ซึ่งหากประสิทธิภาพการผลิตลดลง จะทำให้ผลผลิตน้ำตาลทรายลดลงด้วย ส่งผลให้รายได้และก็ราคาอ้อยลดต่ำลงไปด้วย ซึ่งหากมีการเรียกร้องให้รัฐบาลต้องอุดหนุนค่าราคาอ้อยก็จะผิดกติกาการค้าโลก สอง การสนับสนุนเงินช่วยเหลือเพื่อลดต้นทุนการตัดอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยได้มีระยะเวลาในการปรับตัวและปรับพื้นที่ปลูกอ้อยให้เหมาะสมกับการใช้เครื่องมือจักรกลการเกษตร ประกอบกับปัญหาภัยแล้งอาจจะส่งผลให้ราคาอ้อยในปีนี้ลดลงจากปีก่อน และผมได้ให้สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาแนวทางความเป็นไปได้ในการรับซื้อไฟฟ้าจากโรงงานที่ผลิตไฟฟ้าจากใบและก็ยอดอ้อยค่ะ ถือเป็นแนวทางในการส่งเสริมเกษตรกรชาวไร่อ้อย ให้เห็นคุณค่าและก็ประโยชน์ของใบและก็ยอดอ้อยด้วย ซึ่งจะทำให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ ลดการเผาอ้อย และถือเป็นการดูแลสิ่งแวดล้อม ลดผลกระทบจากประชาชนและชุมชนใกล้เคียง ก็คือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเข้าใจความเดือดร้อนของเกษตรกรชาวไร่อ้อย และใช้รถตัดอ้อยหรือว่าการแจ้งแรงงานคนตัดอ้อยสด ล้วนมีต้นทุนการผลิต เราต้องหันมานะคะ ก็คือกลับมาช่วยเหลือต้นทุนการผลิตสำหรับเกษตรกรชาวไร่อ้อย ที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดี และได้สั่งการให้สอนหารือกับโรงงานน้ำตาล เพื่อกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของโรงงาน ก่อนจะเปิดหีบฤดูฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด นะคะ เพื่อให้เกิดรายได้ในระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายเพิ่มมากขึ้น และให้สอนหาวิธีการชดเชยต้นทุนให้กับชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดส่งโรงงาน และอีกส่วนหนึ่งนะคะนำรายได้ที่เกิดจากการจำหน่ายใบอ้อยมาชดเชย อันนี้นายเอกนัฏได้กล่าวไว้นะคะ ซึ่งสอนเองนะคะ ระบุว่าสถานการณ์ช่วงครึ่งปีแรกของปี หกเจ็ด นะคะ น้ำตาล ราคาน้ำตาลตลาดโลกเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ เซนต์ต่อปอนด์ ลดลง สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากปี หกหก ที่ราคาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เซนต์ต่อปอนด์ เนื่องจากมีสต็อกน้ำตาลในตลาดโลกเป็นจำนวนมาก โดยบราซิลซึ่งเป็นประเทศผู้ผลิตน้ำตาลรายใหญ่ของโลกนะคะ มีผลผลิตน้ำตาลที่เพิ่มขึ้นอีก ทั้งได้เพิ่มสัดส่วนการผลิตน้ำตาลประกอบกับนะคะ ในฤดูการผลิตปี หกหกทับหกเจ็ด ไทยมีผลผลิตน้ำตาล แปดจุดแปดเอ็ด ล้านตัน เพิ่มขึ้น สิบสองจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ จากที่คาดไว้ว่าจะมี เจ็ดจุดแปดเอ็ด ล้านตันค่ะ